สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family ครับผมวันนี้พา ครอบครัวมาทำบุญให้กับ
ทำไมถึงไม่ใส่
คุณยายนะครับผม อยู่อำเภอธาตุพนมนะครับท่านได้เสียชีวิตนะครับ
ไม่ใส่
เลยมีโอกาสมากราบพระธาตุนะครับผม กราบพระธาตุนะครับขอพรนะครับผม ครับผม มากับครอบครัวครับผม หายครอบครัว นี่หายครอบครัวครับ นี่น้องติดดีกับน้องปีใหม่ครับผมอันนี้ก็แม่ควานครับ สวัสดีครับ นี่ครับผม ใครมาขอพร แล้วนะครับผม ขอพรพระธาตุขอให้
เป็นครั้งแรกนะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาวะ
ใช่ค่ะครั้งแรก ครั้งแรกเลย
ครับผมครั้งแรกมาพ่อควานก็มาครั้งแรกนะครับผม มีคุณยายเขาได้ เสียชีวิตนะครับผมที่เขาอยู่อำเภอพระธาตุพนมนะครับผม เลยมีโอกาสได้มานะครับผม
ยายของพ่อควานเนาะ
ยายพ่อควานครับผม
ยายของพ่อควานเสียเมื่อวัน
วันศุกร์ครับผม เลยได้มีโอกาสมานะครับผม ก็เลยมาได้ขอพรนะครับผมขอพร ดีนะครับผม เดี๋ยวมาเดินชมรอบวัดนะครับผม
คนเยอะเนาะ
คนเยอะครับผมก็เว้นระยะห่างกันบ้างครับผม ห่างๆครับผม เดี๋ยวจะเดินดูบรรยากาศรอบรอบๆครับผม ไป นี่ครับ บรรยากาศรอบรอบรอบวัดนะครับผม ครับผม คนเยอะๆหน่อยนะครับผม นี่ขอพรแล้วนะครับผม ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับผม อยู่ข้างหน้านะครับผมข้างหน้าซุ้มประตูนะครับผม ครับผม ดูวง สูงนะครับผม ครับ นี่ครับบรรยากาศ สงสัยจะเหนื่อยกันแล้ว เหนื่อยกันแล้วใช่ไหม เหนื่อยแล้วใช่ไหม เหนื่อยแล้ว อะไรนะคนอ้วน
อยากกินน้ำแดง
โอ้คนอ้วนอยากกินน้ำแล้ว อะไรคนจอย นี่ครับผม บรรยากาศนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับผมช่องพังน้องมุก Family นะครับผมสวัสดีครับ